สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมตลาดขวัญเรียม พามาชมนะครับ บรรยากาศดีๆ พามาชมช่วงนี้ตลาด ปิดครับเพื่อนๆเพราะหยุดเทศกาลปีใหม่ ตลาดเลยเงียบเหงาครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศสองฝั่งคลอง คลองแสนแสบ ไปเลยครับเพื่อนๆรับชมยาวๆ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นวัดสำเพ็งใต้นะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็เป็นวัดสำเพ็งเหนือ ดูครับตลาด พ่อค้าแม่ค้าปิดกันกับปีใหม่ คนมีปะปายนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาทำบุญ มีสองวัดก็ แบ่งๆกันครับ ทำบุญวัดนี้เสร็จก็ข้ามสะพานไปทำบุญอีกวัดหนึ่งครับเพื่อนๆ คลองแสนแสบนะครับ ตลาดขวัญเรียม ทุ่งบางกะปิ ขวัญเรียมครับเพื่อนๆ เอาบรรยากาศมาให้ชม รับชมยาวๆไปเลยครับเพื่อนๆไป มีเรือให้ชมด้วยนะครับเพื่อนๆ เรือก็จอดริมฝั่งคลองนะครับ ใครอยากชอบบรรยากาศอยากถ่ายรูปก็ลงไปนั่งได้นะครับเพื่อนๆ นั่งถ่ายรูปกันมีให้อยู่สองลำ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศงามๆชิวๆ ก็เลยเก็บภาพ สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับดูฝั่งตรงข้าม มีน้ำพุด้วยนะครับเพื่อนๆน้ำพุสวยๆดูวัดสำเพ็งใต้ก็สวยๆครับเพื่อนๆเรือก็ไม่มีคนขับนะครับแต่ลงไปถ่ายรูปได้นะครับเพราะว่าเขามัด ติดฝั่งไว้เรียบร้อยแล้ว เลยเก็บภาพมาให้ชมครับ พามาชมริมทางนะครับ ริมทางริมคลอง ริมคลองแสนแสบครับเพื่อนๆเพราะเส้นนี้ปกติจะมีเรือโดยสารวิ่งนะครับเพื่อนๆมีเรือโดยสารหางยาว คันใหญ่ๆวิ่ง ตลอดเส้นทางนะครับเพราะช่วงนี้คนน้อย น่าจะงดนานๆทีมาลำครับเพื่อนๆ วัดก็เชื่อมต่อกันนะครับ มีสะพานสองอัน แล้วก็มีตลาดสองฝั่งคนก็มานั่งเอาบรรยากาศนะครับมานั่งให้อาหารปลา ให้อาหารนกชมบรรยากาศชิวๆน่าเดินครับ มานั่งพักผ่อน มีโอกาสก็แวะมานะครับ เสรีไทยหกสิบครับ ชมนกครับ ชมปลาปลาเยอะมีแต่ตัวสวยๆมีที่ให้ถ่ายรูปโชว์ โซฟี่ครับเพื่อนๆเยอะแยะเลย ไปเลยครับเพื่อนๆชมกันยาวๆ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมฝาก กดเลิฟกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจ จะได้มีโอกาส เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ทุกท่านเลย วันนี้ก็เงียบเหงาหน่อยครับเมื่อคนกลับบ้านปีใหม่ ก็เลยมา ถ่ายรูปโซฟี่นิดนึง นี่ครับตลาดขวัญเรียม มีรถสามล้อให้ถ่ายรูปด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับสะพานเดินขึ้นเดินลง ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ คนก็เยอะแยะ คนอาจจะไม่มากแต่ก็เยอะครับเดินไปเดินมาเดินผมก็เดินแล้วก็เหนื่อยแล้วก็พัก พักเสร็จแล้วก็เดิน ไปนั่งชิวๆไปนั่งรถสามล้อนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนจะไปนั่งรถสามล้อก็มาถ่ายเซลฟี่ก่อน ถ่ายบรรยากาศขวัญเรียม มีป้ายนะครับมีไอ้ทุยด้วย มีเรือด้วย นี่ก็ขึ้นไปเลยครับสามล้อ สามล้อนั่งชิวๆตลกตลก นั่งถ่ายรูปหัวเราะกันไป แดดกำลังเปรี้ยงๆเลย ได้บรรยากาศครับเพื่อนๆชิวๆ ถ่ายเสร็จแล้วก็ลงมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดู เจอ ไอช่อนตัวเบิ่มเทิมเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอช่อนตัวเบิ่มเทิมเลยดูตัวใหญ่มากตัวเท่าแขนนี่ ถ่ายรูปแล้วมันยังไม่ยอมหนีเลย นกยังบินเต็มกันอยู่นก นกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆดู เราก็นั่งให้อาหารเฉยเลย นกก็เล่นน้ำ เล่นน้ำชิวๆ ดูครับนะนกเล่นน้ำเลยนกก็เชื่องมากครับเพื่อนๆไม่กลัว บินไปบินมา ไอช่อนก็ดูอยู่นานแล้วก็ไปแล้วไปเลยครับไอช่อนไปแล้ว รอเรือมาครับเพื่อนๆรอเรือ รอเรือ วิ่งตามคลองนะครับเพื่อนๆเรือก็มีหลายลำนะครับ นานๆมาที ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศรอครับเพื่อนๆ ตอนไหนจะมาน้อ ก็รอเรือมาครับ เก็บภาพ คลองแสนแสบมาฝากเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้วันๆด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้เก็บภาพสวยๆงามๆหาที่ ดีๆถ่ายวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆมาลงคลิป จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป ดูครับ บรรยากาศคลองแสนแสบ ปกติก็เรือใหญ่นะครับเรือหางยาวอ่ะคันใหญ่ๆวิ่งกันยี่สิบ สิบที่นั่งยี่สิบที่นั่ง จักรยาน รถสามล้อนี่ก็สวยๆครับเพื่อนๆทาสีเรียบร้อยมาจอดให้ โซฟี่กัน ผมก็วนไปวนมาอยู่เนี่ยไม่ได้ไปไหน รอเรือมาเรือมาก็จะได้ไป ก็เลย วนไปวนมารอนะครับเพื่อนๆโน่นเรือมาแล้วครับเพื่อนๆรอมารับ มารับผู้โดยสารครับเพื่อน
มีเรือด้วยนะครับเพื่อนๆเรือมาเทียบท่าแล้ว
ๆผู้โดยสารก็มีขึ้นอยู่สี่ห้าคนนะครับเพื่อนๆ เรือท่องเที่ยวครับเพื่อนๆที่คลองแสนแสบ
เสร็จแล้วก็จะได้ไป ก็กำลัง
ใครจะนั่งเรือก็ได้นะครับ
ประมาณสิบสองสิบห้า
ราคาไม่แพง
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
เรือท่องเที่ยวครับเพื่อน
เทียบท่านะครับเทียบท่ารอคนขึ้น
ๆบริการ
เรือกำลังขึ้นนะครับ
วิ่งตามคลองครับเพื่อนๆ
ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย
คนก็มาทำบุญไหว้พระ ก็ไม่แน่นหนาครับเพื่อนๆ
ช่วงนี้ยังหยุดปีใหม่อยู่นะครับ ใครที่ยัง เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเดินทางกลับมาทำงาน วันนี้คนน่าจะเยอะครับเพื่อนๆเดินทางกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆ
เรือบริการ
อ้าวเรือออกจากฝั่งแล้วครับเพื่อนๆ
ไปขึ้นท่า อีกท่าหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้วิ่งที่คลองแสนแสบ
ไป เรือสวยมากครับเพื่อนๆ ฝั่งแล้ว เรียบร้อยครับเพื่อนๆไปแล้วเรือ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้วันวันด้วย
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆกลับแล้วนี่ก็ช่วงบ่ายๆคอยเย็นแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่รับชม
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากขอบคุณที่รับชมนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามให้วันๆด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีทุกท่านครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ไป